สวัสดีครับ My Chuang D.D. มาแล้วครับ วันนี้พามาดูทุเรียนของน้องสาวครับ ที่ว่ามีปัญหาเชื้อรานะครับ เชื้อราและหนอนเจาะลำต้นครับผม ครับ โดนเล่นงานซะ ย่อยยับเลยครับผม กำจัดหนอน เจาะลำต้น ฆ่าเชื้อราเสร็จแล้วครับผม มาเจอปัญหาใหม่ครับ ดูครับ หนอนเจาะยอดครับผม หนอนเจาะปลายยอด ปลายกิ่งครับ เยอะเลยครับตัดไปแล้วหลายจุดนะครับผม นี่ครับ เจาะเป็นรูโพรงเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องทำการตัดครับผม เพื่อไม่ให้มัน ลามไปอีกครับผม ตอนนี้ปัญหาเยอะครับผม ไหนจะเชื้อราไหนจะอะไรฮะ เพราะว่าเริ่มต้นมา น้องสาวถมโคนครับ ถมโคน ชะงัก ชะงักการเจริญเติบโตไปพักหนึ่งครับผม ต้นเริ่มดีครับผม เจอหนอนเจอ เชื้อราเล่นงาน โอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นไป ตัด ตัดปลายยอดนะครับ ปลายยอดของกิ่งครับ แล้วตอนนี้มีทั้งหมดสามจุดนะครับ เมื่อวานนี้ ตัดไปแล้วสี่ สี่ยอดนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมาพิสูจน์นะครับผมว่า มันเจาะยังไงนะครับผม โอเคครับ ขออนุญาต ตัด ก่อนนะครับผมเรามาถ่ายดู อีกทีครับผม นี่ครับ สังเกตเห็นไหมครับขุยๆเนี่ย ขุยๆเนี่ย เป็นช่องทางเข้าแล้วก็ ปล่อย ขี้ออกมานะครับ ดู ดู ยอดฮะ กินเลยเป็นเป็นโพรงข้างในเป็นโพรงเลยนะครับผม เป็นโพรงยันปลายกิ่งนะครับ ร้ายจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรากำจัดตรงนี้ปุ๊บมันก็ไปขึ้น ไปเจาะ กิ่งอื่น ต้นนี้โดนแทบทุกยอดทุกกิ่งนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร โดนทั้งหนอนเจาะลำต้นหนอนเจาะกิ่งนะครับ โดนทั้งเชื้อรา ร้ายจริงๆฮะหนอน เราได้ทำแค่นี้ครับเดี๋ยว ต้องให้น้องสาว หา ยาไล่ หนอนไล่แมลงมาฉีด สุดยอดเลย โอเคครับผม วันนี้พามาชมกันได้แล้วครับผม ศัตรูตัวร้ายของทุเรียนครับผม ยอดเหี่ยวยอดแห้งนี่หนอน ทั้งนั้นนะครับ นอกจากจะมีเชื้อรารบกวนแล้วก็หนอนนี่แหละครับ หนอนแมลงนี่ครับอันตราย โอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับ